สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการแซบโซเชียลกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับผมนิสิตเกตแก้วครับและแน่นอนนะครับเราก็ยังคงติดตามครับประเด็นย้อนกลับไปเมื่อวันที่5กันยายนที่ผ่านมานะครับกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับได้มีการลุกืขึ้นมานะครับเพราะไม่พอใจครับจากเหตุการณ์ที่เครื่องบินนั้นมีการดีเลย์กว่า10ชั่วโมงนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณของสนามบินดอนเมืองครับก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ผ่าน ซึ่งเรื่องราวต่างๆและบทสรุปนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ที่ผ่านมาประเทศไทยจัดเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกจนนิตยสารคอนเดนัตเทเวลเลอร์นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับ3าของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีผู้อา่านทั่วโลกกว่า3ล้านคนซึ่งผลสำรวจความคิดเห็นของผู้อา่านนิตยสารจากทั่วโลกพบว่าประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่น่าเที่ยวอันดับที่4ของโลกรองจากอิตาลีอินเดียและนิวซีแลนด์ซึ่งกรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดทําสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาพักผ่อนในประเทศปี2557ผลปรากฏว่าจีนยังคงเป็นประเทศที่คงแชมป์และได้รับความนิยมเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากที่สุดอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่5กันยายนที่ผ่านมาก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ผ่านทั้งโลกโซเชียลมีเดียโดยชาวจีนแห่แชร์คลิปผ่านสื่อโซเชียลยอดนิยมของจีนอย่างซินล่างวยัวที่เป็นสื่อโซเชียลคล้าย a c e b o o k และทวิตเตอร์ยอดนิยมปัจจุบันในประเทศไทยโดยโพสต์ดังกล่าวเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าอากาศยานดอนเมืองขณะที่นักท่องเที่ยวจีนจำนวนหนึ่งเกิดความไม่พอใจที่เที่ยวบินของตนออกเดินทางล่าช้าจึงบันดาลโทรศัพท์ลุกขึ้นร้องตะโกนโวยวายพร้อมร้องเพลงประจำชาติ Mar ์ทออฟเหลววอลเลนเียด้วยความกดเครื่องกลางสนามบินซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากความไม่พอใจที่เครื่องบินดีเลย์กว่า10ชั่วโมง ซึ่งจากรายงานของสำนักข่าวท้องถิ่นในจีนระบุว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายเที่ยวบินจากสนามบินดอนเมืองที่เดินทางไปเมืองฉงช,ชิ่งจึงเกิดความล่าช้าเป็นเหตุให้ต้องเลื่อนเวลาบินออกไปกว่าสิชั่วโมงทําให้หนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเกิดความไม่พอใจโดยขณะที่เจ้าหน้าที่กําลังแจ้งรายละเอียดให้ทราบว่าเครื่องบินสามารถจออกเดินทางได้อีกทีในวันรุ่งขึ้นและขอให้หนักท่องเที่ยวออกไปยังอาคารผู้โดยสารขาออก โดยมีผู้โดยสารชาวจีนประมาณ30คนหลุกขึ้นตะโกนด,าด่าทอและร้องเพลงประจำชาติจีนขึ้นจนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องออกมานำตัวพาออกไปจากบริเวณดังกล่าว ภายหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทําที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มกุ๊บทัวร์จีนกลุ่มนี้บางก็ว่ากฎหมายจีนมีความเข้มงวดที่เด็ดขาดน่าเคารพยกย่องแต่เสียที่พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนบางกลุ่มที่สร้างภาพลักษณ์ด้านลมแก่ประเทศอีกบางส่วนก็ได้กล่าวถึงการกระทําสุดเสื่อมนี้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมถึงเครื่องบินจะดีเลยก็ควรจะนั่งรอยอย่างสงบไม่น่าจะแสดงพฤติกรรมเช่นนี้ออกมา และอีกบางส่วนก็กล่าวขอบคุณการกระทําของทางการจีนและควรติดป้ายประกาศที่สนามบินจีนด้วยเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงการกระทําที่ไม่เหมาะสมเพราะแน่นอนว่าจะส่งผลถึงภาพลักษณ์ของประเทศจีนอย่างแน่นอนนอกจากนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนกลับมองอีกมุมว่าใส่การบินที่ทัวร์จีนดังกล่าวเลือกมักมีปัญหาเรื่องความล่าช้าของเวลาบินเป็นประจำ และเมื่อทราบว่าครุภัวของตนนั้นได้เลือกสายการบินดังกล่าวนี้แล้วก็ควรที่จะทําใจไว้ส่วนหนึ่งก่อนบินนอกจากนี้อีกบางส่วนกลับมองอย่างให้ข้อคิดว่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นพฤติกรรมของทัวร์จีนที่ไม่เหมาะสมแต่ประเทศไทยก็ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวไทยที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและสมควรแก่การลงโทษดังเช่นกรณีที่เกิดขึ้นและอีกบางส่วนมองถึงหลักฐานการศึกษาและปลูกจิตสำนึก ทั้งทางด้านจริยธรรมและศิลธรรมซึ่งหากมีการวิเคราะห์คิดอย่างถี่ถ้วนเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีอาจจะเกิดขึ้นหลังจากการสอบสวนอย่างเข้มงวดของกระทรวงการท่องเที่ยวจีนทางการจึงสามารถระบุตัวนะักท่องเที่ยวสี่คนนี้ได้ว่ามาจากมณฑลเสฉวนและเมืองฉงชิง่งโดยทั้งหมดจะถูกนำตัวขึ้นบัญชีดำโดยไม่ให้เดินทางไปเที่ยวที่ไหนอีกเป็นเวลา2-3ถึงปีฐานก่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และทำให้หนักท่องเที่ยวอื่นๆดูหมิ่นและทำลายภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวจีนในต่างประเทศและเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวจีนก็ได้สั่งการขึ้นบัญชีดำกับนักท่องเที่ยวที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นนี้มาแล้ว4รายและท้ายที่สุดหากเราเป็นผู้ชอบผจญภัยต่างแดนสิ่งที่ควรพึงรู้ปฏิบัติก็ควรที่จะศึกษาเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทางเพราะพฤติกรรมและวัฒนธรรมที่แตกต่าง จึงต้องมีการเรียนรู้และปรับตัวเข้าหาสังคมเพื่อให้การเดินทางในครั้งนั้นกลายเป็นประสบการณ์สุดแสนประทับใจและกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศชาติต่ตอไปครับท่านผู้ชมครับและสำหรับเนื้อหาสาระภายในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับพบกับผมนิสิตเกแก้วได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการแซปโซเชียลสวัสดีครับ